ปีหนึ่งตั้งใจเรียนไหมครับปีหนึ่งตั้งใจเรียนไหมครับ
ก็ <laughs> ไม่ค่อยเท่าไหร่ซึ่งก็ไม่ดี จริงๆเคยคิดอยากเข้าอักษรเหมือนกันนะ เพราะรู้สึกว่าชอบเรียนภาษาแต่ทำมันได้ดีด้วย ตำแหน่งที่ชื่อว่า Business Analyst ที่บริษัท Insurtech อิ่มอุ่น Raven Studio ค่ะ
โอเคครับแนะนำตัวหน่อยเร็วว่าเรียนที่ไหนมา
ม.ปลายเรียนสายวิทย์ฝรั่งเศสที่เตรียมอุดมค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี หลักสูตรสถิติศาสตร์บัณฑิตสาขาสถิติ
ทำไมถึงอยากเรียนหรือว่าเข้าเรียนที่นี่
เดี๋ยวเท้าความก่อนก็คือคณะบัญชีที่เรียนตอนนี้มันจะมี4ภาค ก็คือภาคบัญชี ภาคบริหาร BBA หรือก็คือบริหารอินเตอร์ แล้วก็ภาคสถิติที่เรียนตอนนี้ ซึ่งภาคสถิติเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น3สาขาอีก ก็คือมีสาขาสถิติ IT แล้วก็ประกัน ซึ่งไม่แน่ใจตอนนี้น่าจะเปลี่ยนชื่อไปแล้ว แต่ว่าตอนปีเราแบบมันชื่ออย่างนี้ บอกก่อนว่าตอนแรกไม่ได้จะเข้าอันนี้ ตอนแรกอยากเข้าบริหารคืออันนี้คือเลือกเผื่อไว้เพราะว่าแบบเหมือนมันมีคะแนนก็เลยเลือก แล้วก็เหมือนพอติดมันก็ติดทั้งบริหารทั้งอันนี้ใช่ไหม ก็รู้สึกว่าอันนี้มันไปต่อได้ไกลกว่า เพราะแบบไม่ได้มีธุรกิจอะไรด้วยก็เลยแบบว่ามองเห็นอนาคตกับอันนี้มากกว่าก็เลยเลือกอันนี้
แล้วตอนสอบเข้าเตรียมตัวยังไงบ้างแล้วก็ใช้คะแนนอะไรบ้างเอ่ยจำได้ปะ
ทำได้ แต่จะบอกก่อนว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ เพราะว่าคืออย่างเราอะตอนแรกไม่ได้จะเข้าวันนี้ คือตอนแรกไม่รู้ว่าอยากทำอะไร ไม่รู้อยากเข้าสายอะไร ด้วยความที่สังคมเตรียมก็จะแบบเทเข้าหมอแล้วก็ตามเพื่อนไป เพราะแบบเราไม่ได้มีอะไรที่อยากเข้าเป็นพิเศษ ไม่มีอะไรที่อยากทำก็เราก็อ่านฟิสิกส์เคมีชีวะหลังปีใหม่ไม่ใช่แหละ เพราะแบบรู้สึกว่าอ่านไปแบบจำอะไรไม่ได้เลยแบบรู้สึกว่าเราชอบเลขมากกว่า ก็เลยไปคุยกับเพื่อนที่อยู่สายศิลป์เพื่อนก็บอกว่ามันจะเข้าบัญชีนะอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบลองไปหาข้อมูลดู อันนี้ก็ดูแบบน่าจะเข้ากับเรานะ เสร็จปุ๊บใช้ PAT 1กับ GAT แล้วคือไฟไหม้มากเพราะตอนนั้นอะเลยเดือนเดียวจะสอบ GAT PAT แล้ว แต่ว่ายังไม่เคยอ่าน GAT PAT เลย เพราะว่าตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่าต้องใช้ GAT PAT ไง ก็แบบอ่านแค่9สามัญอะไรเงี้ย ก็อ่านหนักมากตอนนั้น แต่ว่าไม่ใช่ฟิตนะ แต่ว่าเพราะว่าไฟไหม้ แต่ว่าอย่างสถิติอะคือมันจะต้องใช้ PAT 2ด้วย ซึ่ง PAT 2ตอนนั้นก็เอาจริงตอนแรกก็ไม่ได้กะว่าจะเข้าไปสอบแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไง อะไรก็ไม่รู้โดนใจก็แบบมันจ่ายเงินไปแล้วก็เลยแบบไปสอบอะไรแบบนี้ บังเอิญมีคะแนนแล้วก็บังเอิญได้ใช้พอดี ก็ถือว่าเป็นความโชคดีไปประมาณนั้น อย่าทำตามทุกคนไม่ดี
อันนี้มีแนะนำน้องๆไหมว่าแบบการเตรียมตัวสมมติอยากเข้าคณะนี้เหมือนกัน
ก็ต้องอ่านเต็มตัวแต่เนิ่นๆ แล้วก็เน้นทำข้อสอบเก่าเยอะๆ คือจำได้เลยตอน PAT 1อะไม่เคยฝึกจับเวลาแล้วทำข้อสอบเก่า คือรู้สึกว่าก็ทำไปเรื่อยๆ ตอนทำรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้อยู่นะ แต่ว่าพอเราไปสอบจริงอะมันโลกอะมันกดดันแบบสภาพแวดล้อม มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราไม่ได้อยู่ในสภาพแบบเต็มร้อยที่จะทำอะแล้วกลายว่าเหมือนตอนทำจริงอะรู้สึกทำได้แบบไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะแบบเราไม่เคยจับเวลาด้วย มันทำให้เราแบบกะเวลาไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าจับเวลาทำข้อสอบเป็นอะไรที่สำคัญมาก
สิ่งที่คิดว่าจะเจอ แบบในมหาวิทยาลัยในคณะกับสิ่งที่เป็นจริงๆอ่ะต่างกันไหมหรือว่าไม่ต่างแล้วถ้าต่างเนี่ยมันต่างกันมากแค่ไหน
ส่วนตัวรู้สึกว่าไม่ได้ต่างขนาดนั้นอาจจะเพราะว่าเตรียมมันอยู่ใกล้จุฬาด้วยทำให้รู้สึกว่าไม่ได้แบบไม่ได้เปลี่ยนไปคือเราไม่ได้ย้ายไปไกลมากแล้วก็คนก็รู้สึกว่าคนจากเตรียมก็มาจุฬาเยอะไม่ใช่แค่ในคณะเรานะแต่ทุกที่อ่ะคือไปไหนก็สามารถเจอได้มันก็แตกต่างแหละเพราะว่ามันก็มีคนจากแบบที่อื่นด้วยนู่นนั่นนู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าคืออย่างคณะที่เราเรียนตอนปีเรามันก็ไม่ได้มีเด็กเตรียมเข้าเยอะคือตอนนั้นมันยังไม่ค่อยมีข้อมูลเยอะสำหรับไอ้คณะนี้สาขานี้ก็เลยแบบว่าอาจจะยังไม่ป๊อปมาตอนแรกเครียดแบบว่าจะมีเพื่อนไหมแต่พอเข้ามาจริงมันก็ปรับตัวไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าแบบไม่ว่าเราจะเป็นคนยังไงสุดท้ายเราก็จะมีเพื่อนอยู่ดีตอนแรกอาจจะอยู่กลุ่มแรกแล้วเรารู้สึกว่าการออกจากกลุ่มก็แบบไม่ใช่เรื่องใหญ่เราก็แค่ไม่ใช่สำหรับกลุ่มนั้นแล้วก็แค่หากลุ่มอื่นเลยแล้วก็ปีแรกๆก็จะเรียนเป็นพวกทฤษฎีซะส่วนใหญ่ซึ่งก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยจะไม่เห็นจะแบบเรียนไปทำไมวะคงไม่ได้ใช้หรอกมั้งพอปีโตๆขึ้นนะที่แบบเริ่มได้ลงมือทำเริ่มแบบทำโมเดลเขียนโค้ดรู้สึกว่าอ๋อนี่แหละมันก็คือเอาไปใช้ตรงนี้แต่มันก็ยังมีบางวิชาที่แบบว่าเรียนไปทำไมวะอยู่ดีประมาณนั้น
โอเคงั้นเดี๋ยวตรงนี้ขยายหน่อยเนาะอยากให้เล่าตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่ปัจจุบันเนาะว่าแต่ละปีเนี่ยเจออะไรมาประมาณไหนบ้างเริ่มที่ปีหนึ่งอ่ะ
คือ ปีแรกอ่ะมันจะเรียนรวมกันก่อนมันเป็นปรับพื้นฐานอ่ะก็จะเป็นคือไม่ว่าจะสาขาไหนก็จะเรียนเหมือนกันหมดแล้วก็เรียนแบบไอทีบ้างประกันบ้าง stat บ้างแล้วก็มีเรียนวิชาของบริหารแล้วก็บัญชีนิดๆหน่อยๆแบบแต่หมดเลย
ตั้งใจเรียนไหมครับ
ก็ <laughs> ไม่ค่อยเท่าไหร่ซึ่งก็ไม่ดีแบบว่าไม่มันเป็น culture shock เหมือนกันนะคือเหมือนแบบจากที่เตรียมจริงๆน่าจะทุกที่แหละมั้งสมัยม.ปลายคือไม่ว่าคุณจะสอบตกอ่ะมันยังมีสอบซ่อมอะอย่างสมมติสอบเลขที่เต็มเนี่ยเต็ม40ตกไปยังไงก็ได้20อ่ะคือได้ศูนย์ยังไงก็เหมือนได้20เพราะว่าก็เดี๋ยวซ่อมก็ได้20แต่บอกอันนี้มันแบบพลาดแล้วพลาดเลยปี2เริ่มแยกภาคบ้างแล้วบ้างเชาบ้างแล้วส่วนมากก็คือยังเรียนทฤษฎีอยู่เป็นทฤษฎีแบบก็ค่อนข้างทางสถิตินี่แหละแต่ค่อนข้างเรียนลึกขึ้นนะลึกจนแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันไม่เหมือนที่คิดไว้ปี3เนี่ยเริ่มแยกแบบจริงจังละก็คือใครเรียนสาขาไหนก็แบบไปลึกๆด้านนั้นแหละแต่จะมีช่วงเทอม2ที่จะแบบทำโมเดลเริ่มเขียนโปรแกรมแต่หมายถึงว่าก่อนหน้านี้ก็คือได้เขียนนะแต่ว่าแบบแตะๆนิดนึงอะแล้วก็แบบยังไม่ได้ยุ่งกับตัว Data มากแต่พอเหมือนแบบปี3ปี4อะคือเริ่มละเริ่มแบบว่าอ่ะเขาให้ Data มาแล้วก็เอาไปทำปี4ก็ ทุกๆวิชาเป็นวิชาที่แบบเหมือนเข้าใกล้การทำงานจริงมากๆแบบไม่ว่าจะ Data Science หรือว่า Data Ana เขาจะไม่ค่อยสอนแหละมันให้เนื้อหาแบบเบื้องต้นแล้วก็แบบว่าให้ข้อมูลแล้วก็เอาไปทำต่อเองต้องขวนขวายเยอะมากขึ้นคือแบบเราจะพอรู้ตัวแล้วนะถึงแบบบางคนก็ยังไม่รู้แต่หมายถึงว่าเราจะต้องแบบหาด้านนี้เพิ่มด้านนี้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยหาประสบการณ์บางคนก็ฝึกงาน
เล่าเรื่องฝึกงานให้ฟังหน่อยไปฝึกที่ไหนมาตำแหน่งอะไรได้ทำอะไรบ้าง
ของเราอ่ะไม่ได้บังคับฝึกงานนะฝึกตอนหลังปี3เทอม2ก่อนขึ้นปี4แต่เราไม่ได้ฝึกตรงสายนะคือเราไปฝึกตำแหน่งที่ชื่อว่า Business Analyst ที่บริษัท Insurtech คือเป็นบริษัทอารมณ์แบบทำแอปให้บริษัทประกันเอาจริงมันเป็นความเข้าใจผิดคือตอนแรกชีวิตมีแต่ความเข้าใจผิดเนาะว่าเหมือนตอนนั้นนะที่ส่งสมัครไป คือตอนนั้นก็คือหว่านเลยแบบ Data ที่ไหนเปิดอะไรก็พยายามแบบส่ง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 ใช่ปะแล้วคราวนี้ก็เห็นที่เนี่ยมันเปิด Business Analyst แล้วรู้สึกว่าเออมันก็คงได้ทำ Analyze เหมือนกันหรือเปล่า ปรากฏว่าตอนทำ test อะช็อกแบบฮะอะไรวะ คือตอนแรกเข้าใจว่า test มันจะเป็นแบบว่าให้ Data มาแล้วเราก็เอาไป analyze แล้วก็หา insight something ใช่ปะแต่นี่คือแบบเขาให้ออกแบบระบบให้กับระบบจองหนัง แบบอารมณ์เหมือนตั๋วโรงหนังอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่ง เราเป็นคนไม่ดูหนังเว้ยคือเราแบบดูหนังอะปีละครั้งอะเสร็จปุ๊บก็รอสักพักเขาก็ติดต่อมาแล้วก็ทำการสั่ง แล้วก็แบบก็คุยกันว่าเออจริงๆตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้อะไรเงี้ยแล้วคือหมายถึงว่าเราก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยแหละว่ามันคือแบบคืออะไร Business Analyst อะคือมันจะคล้ายๆเป็น coordinator ระหว่างลูกค้ากับคนในทีม เราไปคุยกับลูกค้า ลูกค้าอยากให้โอเค ฉันอยากให้คุณทำแบบให้ฉันอย่างนี้ตึ๊ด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 1 2 3 4 list มา เราอะก็จะเอาภาษาของลูกค้ามาทำเป็นเอกสารแบบจริงจังเลยนะแบบ Google Doc อะไรอย่างเงี้ย แปลภาษาไทยอังกฤษบลาบลาบลาเสร็จปุ๊บเราก็ส่งอันนั้นอะให้กับ คนในทีมของเราให้ทาง IT ก็ไม่ได้ทำเกี่ยวกับข้อมูลแต่อย่างใด แต่ว่าคือ Business Analyst อะคือมันแล้วแต่บริษัทด้วยนะ คืออย่างบริษัทอื่นอะมันอาจจะชื่อนี้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำอันนี้ก็ได้ ก็ต้องดู job เขาเรียกอะไร job description ของแต่ละบออีกทีหนึ่ง
เท่าที่ฟังมาถึงแม้จะฝึกงานไม่ได้ตรงก็จริงแต่ว่าเท่าที่เรียนมาเนาะจริงๆที่อยากทำคืออยากทำ Data Analyst ถูกไหม
ใช่
งั้นทำไมถึงอยากทำงานสายนี้
ก็ถ้าพูดตามตรงก็คือมันเป็นสายที่เรียนมา ฉันอยู่กับมันมา4 ปี ก็ยังแบบไม่รู้สึกว่าอยากทิ้งมันขนาดนั้นอะไม่ได้มีอะไรที่อยากทำเป็นพิเศษ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเอออันนี้ก็น่าทำนะ รู้สึกว่ามันเป็นตำแหน่งที่แบบเหมือนเล่นเกมอะเราจะมีข้อมูลมาใช่ปะเราก็เอาไปทำแบบ data visualization ทำกงทำกราฟทำชาร์ตแล้วให้เราได้ตัว insight ออกมา ได้อะไรที่เราต้องการออกมา เหมือนเกมหาสมบัติ เหมือนแบบเรามีที่ดินอยู่ที่ดินหนึ่งเราก็จะทำอะไรก็แบบจะเอาไปขุดจะเอาระเบิดมาวางอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ได้แบบสมบัติที่อยู่ตรงนั้นออกมา ก็ไม่รู้ว่าทำจริงจะทำได้หรือเปล่า ปรากฏชีวิตจริงอาจจะแบบว่าฉันนั่งร้องไห้struggle กับการเขียนโค้ด run ไม่ออกอะไรแบบนี้ก็ได้ ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไป เออ แต่ก็อยากทำ
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะยังเข้าเรียนคณะนี้อยู่ไหมหรือว่าอยากเปลี่ยนถ้าอยากเปลี่ยนเนี่ยอยากไปเรียนคณะไหน
ก็คงเข้าอยู่ดี มองตัวเองในคณะอื่นไม่เอาจริงๆเคยคิดอยากเข้าอักษรเหมือนกันนะ เพราะรู้สึกว่าชอบเรียนภาษาแต่ทำมันได้ดีด้วย ตอนมปลายเรารู้สึกว่าเราชอบเรียน math ใช่ปะแต่พอมาตรงเนี้ยชอบไม่ได้แปลว่าทำได้ดีอะมันแบบทำไม่ได้อะบางทีนะเราเข้าใจเนื้อหานะแต่ว่าทำข้อสอบไม่ได้อะไรเงี้ยมันทำให้รู้สึกแบบว่าเออหรือว่าเราจะไม่เหมาะกับคณะนี้ แต่ก็รู้สึกว่าแบบถ้าเราพยายามเยอะๆเราก็ทำได้เหมือนกันแค่อาจจะต้องพยายามเยอะกว่าคนอื่นหน่อยถ้าเราสู้คนอื่นเขาไม่ได้
โฆษณา product ให้หน่อยครับ
ทางพวกเรานะคะ RavenSimulatorStudio จะมีจัดเวิร์กช็อป Job Knock ตัว Data Analyst นะคะ ซึ่งคิดว่าตอนปล่อยคลิปนี้น่าจะมีลงโปรโมทไปแล้วแหละ จัดวันที่ 19 กุมภา ถ้าน้องๆทุกคนเข้ามาก็จะได้เหมือนแบบว่าพูดคุยกับพี่เขาแล้วก็แบบได้ทดลองเป็น Data Analyst ด้วยอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆ
ต่อไปโฆษณาสปอนเซอร์หน่อยสถานที่วันนี้
<laughs> ก็ขอบคุณมาเชลการ์ด
ได้แล้ว
ขอบคุณมาเชลการ์ดนะคะสำหรับพื้นที่ในวันนี้ก็กว้างขวางแล้วก็มีน้ำมีห้องน้ำเรียบร้อยมากเลย <laughs> ก็ถ้าใครอยากได้รปภ.หรือแบบระบบความรักษาความปลอดภัยใดๆก็ลองติดต่อได้นะคะ
ฝากช่องหน่อย
ฝาก Raven Simulator Studio ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มีFacebook Instagram YouTube แล้วก็อาจจะมี Twitter แล้วก็ TikTok ตามมาในเร็วๆนี้ ก็จะมีกิจกรรมแล้วก็เวิร์กช็อปอื่นๆ ในอนาคตตามมาอีกเยอะแยะเลย ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ